งานศพที่ควรเต็มไปด้วยความโศกเศร้า กลับกลายเป็นเวทีเปิดโปงความลับที่ซ่อนมานานหลายสิบปี เมื่อเด็กน้อยคนหนึ่งก้าวออกมากลางศาลา พร้อมพูดเพียงประโยคเดียว ที่ทำให้ทั้งงานต้องหยุดหายใจ ใครคือทายาทตัวจริง ใครคือผู้ถูกหักหลัง และความจริงอันดำมืดที่เศรษฐีพยายามปกปิดจะถูกเปิดเผยทั้งหมดหรือไม่ อย่ากระพริบตาเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อจากนี้ จะทำให้คุณขนลุกจนลืมไม่ลง ภายในงานศพของเศรษฐีใหญ่ บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นดอกไม้ขาว เสียงสวดมนต์ดังก้องสะท้อนในโถงศาลา ผู้คนมากมายแต่งกายด้วยชุดดำเรียงรายเต็มไปหมด ใบหน้าของแขกทุกคนดูเศร้าสร้อย แต่แววตาหลายคู่กลับเต็มไปด้วยความสงสัย ราวกับซ่อนความลับที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมา เสียงร้องไห้แผ่วเบาของหญิงสาวคนหนึ่ง ดังแทรกขึ้นท่ามกลางความเงียบ เธออุ้มทารกน้อยไว้ในอ้อมแขน สายตาของเธอแดงก่ำและสั่นไหว แขกหลายคนเริ่มหันมามอง ราวกับพยายามจะจับต้นชนปลายว่าเธอคือใคร ความเงียบยิ่งกดดัน จนกระทั่งเด็กน้อยที่ยืนอยู่ข้างหญิงสาวก้าวออกมา เขาตัวเล็กผอมบาง เสื้อผ้าที่สวมใส่ไม่หรูหราเหมือนแขกคนอื่น เสียงฝีเท้าเล็กๆก้องในโถงกว้าง ทุกสายตาหันไปที่เขาในเวลาเดียวกัน เด็กน้อยยกมือจับแขนเสื้อของผู้หญิงคนนั้น มองไปรอบห้องด้วยสายตาไร้เดียงสา แล้วพูดออกมาเพียงประโยคเดียว เสียงของเขาใสและดังพอที่จะทำให้ทั้งงานเงียบสงัด คำพูดนั้นทำให้หลายคนหน้าซีด บางคนเบิกตากว้าง บางคนเผลอทำแก้วน้ำในมือร่วงกระแทกพื้น กลิ่นกำยานที่อบอวลกลับยิ่งทำให้บรรยากาศอึดอัด ผู้คนเริ่มหายใจถี่ เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นรอบทิศ เหมือนระลอกคลื่นแห่งความลับที่กำลังถูกเปิดเผย ในวินาทีนั้น โลงศพของเศรษฐีที่ตั้งอยู่ด้านหน้าศาลา กลับกลายเป็นศูนย์กลางของความจริงอันสั่นสะเทือน ทุกคนรอคอยว่าประโยคที่เด็กพูด หมายความว่าอะไรกันแน่ สายตาของทุกคนหันขวับไปที่เด็กน้อย ใบหน้าของเขาสงบนิ่งแต่ดวงตากลับส่องประกายวาววับ ราวกับรู้บางสิ่งที่คนทั้งงานไม่เคยคาดคิด หญิงสาวที่อุ้มทารกยืนนิ่งตัวสั่นเล็กน้อย แขนที่กอดทารกแน่นขึ้นเรื่อยๆ เสียงหายใจของเธอถี่และหนัก เหมือนพยายามกลั้นบางอย่างไว้ไม่ให้แตกหักออกมา แขกผู้ใหญ่ที่นั่งแถวหน้าเริ่มลุกขึ้น ชายชราผู้เป็นเพื่อนสนิทของเศรษฐีทำหน้าตาตกใจ เขาพยายามถามเด็กว่าเจ้าพูดว่าอะไรนะ แต่เสียงของเด็กกลับยังคงก้องอยู่ในหัวของทุกคน นี่คือลูกของเขา ประโยคสั้นๆที่ออกมาจากปากเด็ก ทำให้บรรยากาศทั้งงานเหมือนถูกหยุดเวลา ไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าพูด สายตานับร้อยคู่จ้องไปที่ทารกน้อย บางคนยกมือปิดปากบางคนหน้าซีดเผือด เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ลูกของใครลูกของท่านเศรษฐีหรือไม่ หญิงสาวหลบตาทุกคู่สายตา ดวงตาแดงก่ำราวกับจะร้องไห้ออกมาอีกครั้ง ริมฝีปากเธอสั่นระริก แต่ก็ยังไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว เสียงลมพัดเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นกำยานผสมกับกลิ่นเทียนไข ลอยอบอวนจนทำให้หลายคนหายใจติดขัด ความเงียบกดทับลงบนบ่าของทุกคนอย่างหนัก ชายวัยกลางคนที่เป็นทนายความของเศรษฐี ก้าวออกมาช้าๆพร้อมกับแฟ้มเอกสารในมือ เขามองหญิงสาวและเด็กน้อยด้วยแววตาลึกลับ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่ก้องกังวาน ทุกอย่างที่เด็กพูดอาจไม่ใช่เรื่องลวง เขาค่อยๆเปิดแฟ้มเอกสาร ภายในมีซองปึกหนึ่งผูกเชือกสีแดงไว้แน่นหนา บนปกซองมีลายเซ็นของเศรษฐีผู้ล่วงลับ แขกในงานเริ่มโวยวายบ้างตะโกนถามเสียงดัง บ้างขยับเก้าอี้จนเกิดเสียงดังเอียดอาด บรรยากาศเริ่มปั่นป่วนเหมือนคลื่นในพายุ แต่ทุกคนก็ยังจับตาไปที่ซองปริศนานั้น หญิงสาวก้มหน้าลง น้ำตาหยดลงบนแก้มทารกที่ยังนอนหลับ เด็กน้อยจับมือเธอแน่นขึ้น แล้วพูดเสียงเบาแต่ได้ยินชัดเจน แม่บอกความจริงกับเขาเถอะ ศาลาที่เงียบงันเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนกำแพงความลับกำลังพังทลาย ผู้คนต่างเตรียมใจรับสิ่งที่จะได้ยิน แต่ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผย จะเปลี่ยนชะตาของตระกูลเศรษฐีนี้ไปตลอดกาล เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นหนาหู แขกหลายคนเริ่มลุกจากเก้าอี้ แต่ก็ยังไม่กล้าเดินออกไป เหมือนถูกตรึงเอาไว้ด้วยความอยากรู้ หญิงสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้น แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ริมฝีปากเม้มแน่นเหมือนลังเล ก่อนที่เธอจะสูดหายใจลึกแล้วพูดออกมา เขาคือพ่อของลูกฉัน เสียงสะอื้นดังสะท้อนในโถงศาลา ผู้คนบางคนถึงกับร้องออกมาอย่างตกใจ ชื่อของเศรษฐีผู้ล่วงลับถูกเอ่ยออกมาตรงๆ ทุกอย่างเหมือนหยุดชะงักไปชั่วขณะ ชายชราที่เป็นญาติใกล้ชิด ทุบโต๊ะเสียงดังจนแก้วน้ำกระเด็นตกแตก เป็นไปไม่ได้ เขาตะโกนลั่น อย่ากล่าวหาผู้ตายโดยไม่มีหลักฐาน ทนายความก้าวขึ้นมาข้างหน้า ในมือยังถือซองสีแดงแน่นหนา เขาเอื้อมมือฉีกเชือกที่ผูกไว้อย่างช้าๆบรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งเหมือนอากาศหยุดนิ่ง ซองถูกเปิดออก ภายในคือพินัยกรรมที่เซ็นไว้เมื่อหลายเดือนก่อน ตัวอักษรบนกระดาษขาวชัดเจน ลายเซ็นเศรษฐีประทับอยู่ที่ท้ายกระดาษ ในกรณีที่ข้าพเจ้าจากไป เสียงทนายความอ่านด้วยน้ำเสียงมั่นคง ทรัพย์สินส่วนหนึ่งให้แก่บุตรที่เกิดจาก นางสิริพร เสียงอุทานดังขึ้นรอบทิศ ทุกสายตาหันไปจับจ้องหญิงสาว ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา มือที่กอดทารกสั่นไหวแต่ก็โอบกอดแน่นยิ่งกว่าเดิม แขกบางคนเริ่มถอยหายใจแรง บางคนทำหน้าโกรธแค้น บางคนถึงกับเอามือกุมอกด้วยความตกตะลึง บรรยากาศร้อนระอุราวกับไฟกำลังลุกโหม ชายหนุ่มคนหนึ่งก้าวออกมาจากแถวหน้า เขาคือบุตรชายคนโตของเศรษฐี ใบหน้าแดงก่ำเต็มไปด้วยโทสะ ดวงตาวาวโรจน์เหมือนจะพุ่งเข้าหาเธอ เจ้าโกหก เสียงตะโกนของเขาดังก้องไปทั่วศาลา ไม่มีทางที่พ่อจะทำเช่นนั้น ไม่มีทางที่พ่อจะยกมรดกให้ลูกนอกสมรส เด็กน้อยที่ยืนอยู่ข้างหญิงสาว ไม่ถอยหนีแม้แต่น้อย เขามองชายหนุ่มด้วยสายตาแน่วแน่ แล้วพูดชัดถ้อยชัดคำ พ่อสัญญากับแม่ว่าจะปกป้องเรา คำพูดนั้นทำให้ทั้งงานเงียบสนิทอีกครั้ง เหมือนทุกคนถูกตบหน้าด้วยความจริงที่โหดร้าย กลิ่นกำยานในศาลากลับยิ่งแรงขึ้น ราวกับวิญญาณของเศรษฐียังวงเวียนอยู่ เพื่อฟังคำสารภาพที่กำลังจะเปลี่ยนทุกสิ่ง ความเงียบงันปกคลุมทั่วทั้งศาลา ทุกสายตาจับจ้องไปที่เด็กน้อย ราวกับเขาเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขความจริงทั้งหมด ชายหนุ่มบุตรชายคนโตเม้มริมฝีปากแน่น มือกำหมัดจนเส้นเลือดปูดขึ้น เขาก้าวเข้าหาเด็กกับหญิงสาว แต่ทนายความยกมือห้ามเอาไว้ทัน ใจเย็นก่อน เสียงทนายหนักแน่น พินัยกรรมนี้มีผลทางกฎหมาย และยังมีเอกสารอีกชุดที่ต้องเปิดเผย เขาดึงแฟ้มอีกเล่มออกมา คราวนี้เป็นซองสีน้ำเงินที่ปิดผนึกแน่นหนา ทุกคนเริ่มลุกขึ้นยืนด้วยความตื่นตระหนก หัวใจเต้นแรงราวกับกลองศึกกำลังโหมกระหน่ำ หญิงชราคนหนึ่งซึ่งเป็นพี่สาวของเศรษฐี เดินออกมาจากเก้าอี้ด้วยท่าทางสั่นคลอน ดวงตาเธอแดงก่ำเต็มไปด้วยความกลัว เสียงแผ่วเบาของเธอหลุดออกมา อย่าเปิดมันเลย ความจริงบางอย่างควรถูกฝังไปกับโลง คำพูดนั้นกลับยิ่งทำให้ความสงสัยทวีคูณ แขกหลายคนหันไปซุบซิบกันเสียงดัง ราวกับรู้สึกถึงเงามืดที่ปกปิดมานานหลายสิบปี แต่ไม่มีใครกล้าขัดขวางทนายความ เขาฉีกผนึกออกช้าๆเสียงกระดาษเสียดสีกับเชือกดังแผ่ว แต่กลับก้องชัดในหูของทุกคนในซองมีจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของเศรษฐีเอง ทนายความยกจดหมายขึ้นอ่าน เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย ข้าพเจ้ารู้ว่าความจริงนี้อาจสร้างความวุ่นวาย แต่ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนควรได้รับรู้ ทุกคนเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เสียงหัวใจของแต่ละคนดังแข่งกับความเงียบ เหงื่อเม็ดเล็กไหลลงขมับของแขกที่ยืนเรียงราย กลิ่นเทียนไขยังคงอบอวลแต่กลับให้ความรู้สึกขมขื่น เด็กคนนั้นไม่ใช่เพียงลูกของข้า เสียงทนายอ่านต่อ แต่เขาคือผู้สืบทอดตัวจริงของทุกสิ่ง เสียงฮือฮาดังกระหึ่ม บางคนแทบจะล้มลงกับพื้น ชายหนุ่มบุตรชายคนโตหน้าซีดเผือด ดวงตาสั่นระริกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลาย หญิงสาวที่อุ้มทารกถึงกับร้องไห้ออกมา น้ำตาไหลพรากอย่างห้ามไม่อยู่ เด็กน้อยกำมือแน่น ยืนนิ่งราวกับเข้าใจทุกถ้อยคำที่ถูกเปิดเผย ทนายความยังไม่หยุดอ่าน ข้าพเจ้ามีเหตุผลที่ต้องปกปิดเรื่องนี้ แต่ความผิดของข้าไม่ควรตกไปที่เด็ก เขาคือเลือดเนื้อเชื้อเชื้อแท้จริง และเขาจะเป็นคนเปลี่ยนแปลงตระกูลนี้ในอนาคต บรรยากาศภายในศาลาเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน เก้าอี้บางตัวถูกผลักล้มลงด้วยความตกใจ เสียงตะโกนเสียงร้องไห้ปะปนกันวุ่นวาย ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป หญิงชราพี่สาวของเศรษฐีทรุดลงนั่งกับพื้น เธอส่ายหน้าไปมา พูดเสียงแผ่วแทบไม่ได้ยิน เขาทำผิดมหันต์ถ้าเด็กคนนั้นเป็นผู้สืบทอดจริง ความลับอีกชั้นก็จะถูกเปิดออกมาด้วยเช่นกัน คำพูดนั้นยิ่งเติมเชื้อไฟให้กับความวุ่นวาย ทุกคนเริ่มมองหน้ากันด้วยแววตาหวาดระแวง เหมือนแต่ละคนกำลังเก็บงำบางสิ่งไว้ในใจ และยังไม่มีใครรู้ว่า ความจริงที่แท้จริงนั้นลึกแค่ไหน เสียงโกลาหลในศาลายังคงดังสะท้อน ผู้คนบางส่วนเริ่มทะเลาะกันเสียงดัง ความสงสัยความโกรธและความหวาดกลัวปะปนกันยุ่งเหยิง ทนายความพยายามควบคุมสถานการณ์ เขายกมือขึ้นสูงแล้วตะโกนออกมา ขอความสงบหน่อยจดหมายยังอ่านไม่จบ ทันทีที่เสียงทนายดังขึ้น แขกหลายคนยอมหยุดแต่ยังคงส่งสายตาเครียดแค้น บางคนหายใจแรงเหมือนจะขาดอากาศ ความเงียบกลับมาอีกครั้งแต่เป็นความเงียบที่อึดอัดกดดันยิ่งกว่าเดิม ทนายก้มหน้ามองจดหมายต่อ มือของเขาสั่นเล็กน้อยแต่ก็ยังอ่านด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้าพเจ้าต้องสารภาพว่าตระกูลนี้ไม่ได้มีเพียงความมั่งคั่ง แต่ยังมีความลับอันดำมืดที่ซ่อนอยู่ใต้ชื่อเสียง ทุกคนชะงัก เสียงหายใจดังขึ้นแทนที่เสียงกระซิบ สายตาหลายคู่จับจ้องไปที่โลงศพซึ่งตั้งอยู่เบื้องหน้า ราวกับหวาดกลัวว่าความลับนั้นจะลุกขึ้นมาเปิดเผยเอง นางสิริพรไม่ใช่เพียงผู้หญิงธรรมดาในชีวิตข้า เสียงทนายอ่านต่อ แต่เธอคือผู้ที่ข้ารักจริงและเป็นเพียงคนเดียวที่รู้ความผิดบาปของข้า หญิงสาวที่อุ้มทารกก้มหน้าร้องไห้ น้ำตาของเธอหยดลงบนแก้มเด็กน้อย แขกหลายคนเริ่มสบตากันด้วยความงุนงง บางคนถึงกับเอามือกุมขมับด้วยความเวียนหัว ชายหนุ่มบุตรชายคนโตหน้าถอดสี เขาตะโกนลั่นโกหกไม่มีทางที่พ่อจะเขียนเรื่องเช่นนี้ แต่เสียงของเขาถูกกลบด้วยเสียงทนายที่อ่านต่อ ความผิดของข้าไม่ใช่เพียงการนอกใจ แต่คือการหักหลังพี่น้องของข้า ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของตระกูลนี้ไม่ได้เป็นของเราโดยแท้จริง ทันทีที่ประโยคนั้นถูกอ่าน หญิงชราพี่สาวของเศรษฐีทรุดลงร้องไห้เสียงดัง มือทั้งสองกุมหน้าแน่น เธอสั่นสะท้านเหมือนร่างกายไม่สามารถรับความจริงได้อีก แขกหลายคนตะโกนถามเสียงดัง หมายความว่าอย่างไร ทรัพย์สินนี้ไม่ใช่ของตระกูลนี้จริงหรือ เสียงดังเซ็งแซ่ไปทั่ว ทนายวางจดหมายลงชั่วครู่ แววตาของเขาหนักแน่นและหม่นหมอง เขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา เศรษฐีผู้ล่วงลับขโมยกิจการแรกเริ่มมาจากเพื่อนสนิทของเขา และซ่อนความจริงนี้ไว้ตลอดชีวิต เสียงร้องอุทานดังพร้อมกัน ความตกใจทำให้บางคนล้มลงกับพื้น ผู้คนเริ่มหันไปมองหน้ากันอย่างหวาดระแวง บางคนรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพเอกสาร บางคนสั่นหัวแรงๆเหมือนไม่อยากเชื่อ เด็กน้อยยังคงยืนนิ่ง แต่แววตาของเขาเปลี่ยนไปเป็นแข็งกร้าว เขาเอ่ยขึ้นด้วยเสียงชัดเจน พ่อสัญญาว่าความจริงจะไม่ถูกฝังไปตลอดกาล ทันใดนั้นทารกในอ้อมกอดหญิงสาวก็เริ่มร้องไห้เสียงดัง เสียงร้องสะท้อนก้องไปทั่วศาลา เหมือนประกาศการมาถึงของสิ่งใหม่ และเป็นสัญญาณแห่งการล่มสลายของความลับที่ถูกซ่อนมานานหลายสิบปี ผู้คนในงานต่างยืนนิ่ง บางคนมือสั่นจนแก้วหลุดจากมือ บางคนคุกเข่าลงอย่างหมดแรง บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันจนแทบหายใจไม่ออก และทุกคนก็รู้ทันทีว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความจริงที่กำลังจะถูกเปิดโปงทั้งหมด เสียงร้องไห้ของทารกยังคงก้องสะท้อน ทุกสายตาหันมาที่หญิงสาวและเด็กทั้งสอง ไม่มีใครขยับทุกคนเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความกลัวและความอยากรู้อย่างรุนแรง ทนายความยกมือเช็ดเหงื่อที่ไหลลงขมับ มือที่ถือจดหมายสั่นจนกระดาษไหว แต่เขาก็ยังสูดหายใจลึกและอ่านต่อด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เพื่อนสนิทของข้าคือผู้ที่สร้างกิจการนี้ขึ้นมา แต่เพราะความโลภข้าแย่งทุกสิ่งมาเป็นของตน เขาตายด้วยความเจ็บปวดและคำสาปแช่งของเขายังตามหลอกหลอนข้ามาจนถึงวันนี้ ทันทีที่ประโยคนั้นจบลง เสียงร้องไห้ของหญิงชราพี่สาวเศรษฐีดังสะท้อน เธอล้มตัวลงกับพื้นกรีดร้องออกมาด้วยความทุกข์ทรมาน ทำไมเจ้าถึงสารภาพช้าเกินไป ทำไมต้องปล่อยให้เรารับบาปแทน แขกหลายคนเริ่มยืนไม่ติดที่ บางคนเอามือปิดปาก บางคนวิ่งออกไปจากศาลาด้วยสีหน้าตกใจสุดขีด บรรยากาศปั่นป่วนเหมือนคลื่นพายุซัดโถงศาลา ชายหนุ่มบุตรชายคนโตหน้าซีดเผือด เขามองไปที่ทนายความเหมือนอยากฆ่าทิ้ง นี่คือการใส่ร้าย พวกเจ้าคิดจะทำลายชื่อเสียงตระกูล เสียงเขาดังก้องแต่ก็สั่นเครืออย่างเห็นได้ชัด ทนายความวางจดหมายลงบนโต๊ะ เขาสบตากับชายหนุ่มนิ่งๆ ไม่มีใครอยากให้ความจริงนี้ถูกเปิดเผย แต่ผู้ตายเลือกเองที่จะฝากความจริงไว้ในจดหมายนี้ หญิงสาวที่อุ้มทารกเริ่มสะอื้นแรงขึ้น น้ำตาเธอเปื้อนใบหน้าและไหลลงแก้มเด็กน้อย เด็กน้อยที่ยืนข้างเธอกลับยังคงนิ่ง เขาจ้องไปที่โลงศพด้วยสายตาแข็งกร้าว เสียงเด็กดังขึ้นชัดเจน ท่านพ่อไม่อยากให้เราโกหกอีกต่อไป คำพูดนั้นทำให้ทั้งศาลาเงียบกริบ เหมือนทุกลมหายใจหยุดลงในเวลาเดียวกัน ความเย็นเยียบแผ่ซ่านไปทั่วห้อง บางคนถึงกับขนลุกซู่เหมือนมีเงามืดแฝงอยู่รอบตัว หญิงชราพี่สาวเศรษฐีเริ่มพูดด้วยเสียงสั่น ถ้าความจริงนี้ถูกเปิดเผยทั้งหมดตระกูลเราจะไม่เหลืออะไรเลย เธอสั่นหัวแรงๆ เงินทรัพย์สมบัติอำนาจทั้งหมดจะถูกพรากไป ทันใดนั้นเสียงประตูไม้บานใหญ่ด้านหลังศาลาก็ดังเอียดอาด ผู้คนหันไปมองพร้อมกัน ชายแปลกหน้าสวมชุดเก่าๆเดินเข้ามาช้าๆ ในมือเขาถือกล่องไม้เล็กๆที่ปิดผนึกด้วยตะปูเก่า ทุกก้าวที่เขาเดินเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้อง แขกหลายคนถอยหนีด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่รังสีรอบกายกลับทำให้ทุกคนขนลุก เขาหยุดยืนตรงหน้าโลงศพ สายตาจ้องมองลงไปนิ่งๆ ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งศาลาแทบหยุดหายใจ ถึงเวลาที่คำสาปนั้นจะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนแล้ว ชายแปลกหน้าวางกล่องไม้ลงตรงกลางศาลา เสียงกระแทกพื้นดังก้องจนทุกคนสะดุ้ง เขามองผู้คนรอบตัวด้วยสายตาเยือกเย็น ก่อนจะดึงตะปูออกอย่างช้าๆ เมื่อฝากล่องเปิดออก ภายในมีเพียงเอกสารเก่าแก่ที่เหลืองกรอบ และรูปถ่ายสีซีดรูปหนึ่ง เป็นภาพเศรษฐีในวัยหนุ่มยืนเคียงข้างชายอีกคน ซึ่งมีแววตาคล้ายเด็กน้อยราวกับถอดแบบมา เสียงฮือฮาดังกระหึ่มไปทั่วศาลา ทนายความหยิบรูปถ่ายขึ้นสูง นี่คือเพื่อนผู้ร่วมสร้างกิจการผู้ที่ถูกหักหลัง หญิงชราพี่สาวเศรษฐีร้องไห้เสียงดัง เหมือนปลดปล่อยบ่วงที่แบกไว้ทั้งชีวิต ชายหนุ่มบุตรชายคนโตทรุดลงนั่งกับพื้น ดวงตาว่างเปล่าเหมือนสูญเสียทุกสิ่งในพริบตา หญิงสาวก้มลงกอดทารกแน่น เด็กน้อยยืนเคียงข้างเธอด้วยสายตามั่นคง เขาหันไปมองโลงศพแล้วกระซิบเบาๆ พ่อ ความจริงไม่ถูกฝังอีกต่อไปแล้ว บรรยากาศในศาลาเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง กลิ่นกำยานคละคลุ้งแต่กลับไม่อึดอัดเหมือนก่อน ราวกับวิญญาณของผู้ตายได้รับการปลดปล่อย ชายแปลกหน้าปิดกล่องไม้ลงอีกครั้ง ก่อนจะเดินออกไปอย่างเงียบงัน ทิ้งไว้เพียงความจริงที่เปลี่ยนแปลงตระกูลนี้ไปตลอดกาล ผู้คนเริ่มทยอยออกจากศาลา ไม่มีเสียงโวยวายไม่มีเสียงต่อต้าน เหลือเพียงความเงียบและความหนักอึ้งในใจทุกคน หญิงสาวอุ้มทารกก้าวออกไปพร้อมเด็กน้อย แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบตัวเธอ ราวกับบอกว่าแม้ความมืดมนจะถูกเปิดเผย แต่ชีวิตใหม่ก็กำลังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง และนั่น คือบทสรุปของความลับ ที่แม้จะสะเทือนวงการแต่ก็คืนความจริงให้กับโลกใบนี้อย่างสมบูรณ์